สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ศิลปินกับแฟนคลับเนี่ยเป็นของคู่กันนะครับ แฟนคลับคือแรงผลักดัน ที่ดีที่สุดให้กับศิลปินที่ชื่อแพรวพราวแสงทองนะครับ ให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับใครที่ดีกับเราเราก็ดีกับเขาไป ใครที่ทำร้ายเรารอบกัดทุกอย่างนะครับ ที่จะสามารถสารพัดทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกเครียด มันมีหลายแบบนะครับเช่นการอ่านคอมเมนต์ ที่เราจะได้รู้จากตัวตนของเราแฟนคลับบางคนว่าเออเขามีจิตใต้สำนึกอย่างไรที่ทำกับเราเขาดีกับเราหรือเปล่าหรือแค่เฟกหรือแค่ปลอม นะซึ่งถ้าเป็นทางโซเชียลมีเดียเนี่ย มันก็ดูกันยากแต่ก็พอจะรู้ว่าเออ คนที่ไม่ใส่รูปตัวเองและมีหน้าเป็นอวตารเนี่ยพวกนี้มักจะไม่ค่อยหวังดีสักเท่าไหร่นะครับ พูดถึงแฟนคลับกับศิลปินเนี่ยของคู่กันยังไงเมื่อ เราไปร้องเพลง ตามสถานที่นะ เรากำลังมอบความสุขกำลังมอบความบันเทิงให้กับคนที่เข้ามารับชมเนี่ย จะ น้อยจะเยอะทุกคนคือ คนที่อยากมาดู เราร้องเพลง จะมาก จะล้นสนามสังกะสีแตกนู่นนี่นั่น ก็ให้มันเยอะไปนะเพราะสุดท้ายแล้ว แพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาก็คือคนของสาธารณชน ความเป็นซุปตาความน่ารักความน่าเอ็นดูแล้วก็ บุคลิกของเธอนะครับรวมถึงการที่มีหลายคนบอกว่าเธอตัวเล็กมากนะ ตั้งแต่มีความรักเนี่ยเธอสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น อ่ะนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจของน้องซันที่มีให้แพรวก็เป็นได้นะครับทำให้เธอสวยขึ้นต้องยอมรับนะว่าเธอสวยขึ้นจริงๆเธอสวยขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเพราะตอนที่คบกับ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านน่ะเธอก็ยังไม่สวยถึงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพอพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเออแบบแอดดิว พูดเรื่องความสวยคือ เขาทำศัลยกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงดูดีขึ้นมาไม่ใช่แบบสวยแบบตามธรรมชาติหรือ original นะ เราบอกได้เลยว่าต่อให้คุณจะไปทำหน้าไปฉีดฟิลเลอร์ไปทำหน้าให้ตึงให้เด็กทุกอย่างมันก็คือเงินของเขา มันก็คือตัวของเขาอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะออกสื่อหรือออกแสงเพราะบนเวทีเนี่ยมันก็จะมีแค่ศิลปินถูกไหมครับถ้าเราเป็นแฟนคลับเราเอาตัวเองไปอยู่บนเวทีบ้างล่ะ เราจะปล่อยให้หน้าแย่ๆของเราเนี่ยที่ไม่ได้ทาครีมไม่ได้แต่งหน้าขึ้นไปเนี่ยคุณคิดว่า คนที่จ้างนะครับเขาจะจ้างต่อหรือเปล่า บางครั้งคนที่ว่าจ้างเนี่ยจ้างให้ศิลปินมาร้องเพลงมา entertain คนดู เพื่อไม่ให้งานนั้น drop เพื่อให้ทุกคนเยอะขึ้นมากขึ้นเพื่อจะได้มาซื้อสินค้าต่างๆที่ขายตามหน้างานรวมถึงความบันเทิงที่ศิลปินมอบให้นะครับคุณคิดว่าถ้าเขาไม่แต่งหน้าเลยอะปล่อยหน้าแบบโทรมอะ คุณคิดว่า เขาจะจ้างคุณอีกไหม เขาจะกล้าจ้างคุณอีกไหมถามแค่นี้ ทุกอย่างมันต้องดีนะครับมันต้อง perfect หน้าเนอร์จัดเต็ม ความพร้อมลงทงลงเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างที่ไม่โป๊จนเกินงาม พอดีพอดีถึงเวลาอ่ะเข้าไปที่หลังเวทีแล้วถ่ายรูปกับเหล่าแฟนคลับแล้วแฟนคลับเนี่ยต้องพูดก่อนว่า สิ่งดีๆที่แฟนคลับมีให้ศิลปินคือแฟนคลับน้ำดีมันก็มีครับ นะ แฟนคลับที่ดีเนี่ยอย่าไปคิดแทนคนอื่น คิดแทนคนอื่นในที่นี้ก็หมายถึงคิดแทนคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราคนอื่นก็หมายถึงคนในกลุ่มแฟนคลับด้วยกันที่รู้จักกันคิดว่าเขาเนี่ยเออต้องคิดแบบนั้นรู้สึกแบบนี้แล้วเราก็ไปบอกแก่ศิลปินที่เราเชียร์การกระทำเช่นนี้มันเป็นเหมือนกับดาบสองคมมีทั้ง ผลดีและผลเสียนะครับเออ อยากคิดแทนศิลปินที่เราชื่นชอบนะคือถ้าเป็นแฟนคลับที่ดีอย่าไปคิดแทนรู้สึกแทนตัวศิลปินว่าเขาจะต้องรู้สึกแบบนี้แบบนั้นคิดเช่นนั้นเช่นนี้อันนี้เขาเรียกว่าชอบจัดการ ชอบจัดการแม้กระทั่งศิลปินนะครับ ความคิดและความรู้สึกของคนอื่นเราไม่อาจรับรู้ได้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปคิดแทนตัวเขาเลย นะครับอย่าทำ เป็นคนแบบเจ้ากี้เจ้าการรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับที่ดีเนี่ยอย่าได้ทำตัวเจ้ากี้เจ้าการ ว่าศิลปินที่เราเชียร์ต้องทำตัวแบบนั้นต้องทำตัวแบบนี้นะฮะ บางคนเป็นกูรูรู้แม่งทุกเรื่องรู้หมด ความหวังดีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นความประสงค์ร้ายอาจทำให้หลายๆคนเริ่มรำคาญ และไม่พอใจนะฮะ เหมือนเราเอาของไปฝากแพรวๆกับซันเนี่ยเราไปเจอเขาเนี่ยอ่ะหลังไมค์เดินเข้าไปเลยนะขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ่ายเสร็จปุ๊บคุณเอาของมาให้เขา ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออะไรก็ได้หรือจะเป็นช่อดอกไม้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะให้ด้วยความจริงใจเพราะว่าความจริงใจเนี่ยมันไม่หลอกตัวเรา ความจริงใจก็คือความจริงใจไม่ใช่เฟกไม่ใช่การแสดง เราลองทำแบบนี้ดูนะครับเมื่อเจอศิลปินเนี่ยถ้าเราซื้อของไปให้นะหลังเวทีเนี่ย เขาปลื้มเราเลยนะ มันคือความปลื้มเพราะว่า แอดดิวจะบอกเลยว่า ศิลปินเนี่ยเขาก็คือคนเหมือนพวกเราเขาไม่ใช่ผู้วิเศษไม่มีผู้วิเศษบนโลกใบนี้นะครับจำไว้เลยนะคำที่แอดบอกเนี่ยไม่มีผู้วิเศษบนโลกใบนี้ฉะนั้นแพรวพราวเขาก็คือคน กินนอนเที่ยวอยากมีความสุขเหมือนทุกคน และเราเนี่ยเป็นแค่แฟนคลับตัวเล็กๆ แต่สิ่งที่เราให้เนี่ยเราให้ด้วยใจที่ยิ่งใหญ่ คุณคิดว่าแพรวพราวเขาดูไม่ออกเหรอ ว่าคุณมาดีหรือมาร้ายถ้าคุณมาดีแพรวพราวเขาก็จะนะอ่ะกอดนิดนึง แสดงความรักต่อแฟนคลับนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงอยู่ได้นานมาก เห็นไหมไอคนที่โจมตีเขาเนี่ยแพ้ภัยตัวเองไปตั้งหลายคนละไอคนที่ว่าเขาด่าเขาพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยมันคือการทำลายและมันคือเวรกรรมมันคือบาปมากๆในการพูดให้คนอื่นทะเลาะกันพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดเนี่ยมันบาปตรงนี้แหละ มันบาปตรงที่แฟนคลับบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจโลกนะครับ มันก็จะมีหลายหัวข้อเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของ แฟนคลับที่ support แพรวพราวแสงทองนะ มีแพรวพราวมีน้องซันเข้ามาแล้วอะทุกอย่างก็คือตอนนี้เขากำลัง วุ่นวายอยู่กับโปรเจกต์ของเขาอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาในความวุ่นวายมันก็จะมีเสียง ที่ลอดออกมานะครับนั่นคือกำลังใจและเสียงเชียร์ แล้วก็ความน่ารักของแฟนคลับที่ไปดูในการทำงานของเขาในทุกทุกที่ที่เขาไปนะครับแพรวพราวเนี่ยจึงต้อง เลือกเฉพาะแฟนคลับที่ดีกับเขาจริงๆแต่บางครั้งมันก็ยากนะเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจแต่จะไปคิดให้มันซับซ้อนมันก็เหนื่อยถูกไหมคือมาแบบไหนก็ไปตามนั้นเลยคุณดีกับเราเราดีกับคุณจบ คุณร้ายกับเรา เราไม่ร้ายกลับแต่ว่าเราจะจำหน้าคุณได้ตลอดไป แต่ถ้าคุณดีกับเราซื้อของมาให้ทำทุกอย่างเพื่อให้ศิลปินมีความสุข คุณคือแฟนคลับ number one นะครับ เป็นบ่อยๆมาบ่อยๆมีอะไรบอกศิลปินได้หมดนะฮะบางคนเหนื่อยบางคนเป็นแฟนคลับมาเป็นปีๆนะครับเป็นแฟนคลับรักชอบมาเป็นปีๆแต่ถึงเวลาอยู่ดีๆเอาของมาให้แล้ววันนั้นเธอบอกว่าเธอเป็นโรคร้าย เธอจะอยู่ดูแพรวพราวแสงทอง ไม่ได้นานแล้วนะ คุณคิดว่าศิลปินเขาจะเสียใจไหม คิดแค่นี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าความผูกพันเนี่ยมันคือ ต่อมนะครับทำลายน้ำตาของคนให้ไหลออกมาซึ่งมันมีความเสียดายมันมีความรู้สึกว่าเราจะหาแฟนคลับอย่างนี้ได้ที่ไหนมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องเอาของมาให้ซึ่งกันและกันแล้วเธอกำลังจะจากฉันไปด้วยโรคที่เธอเป็น ตอนนั้นน่ะ สิ่งที่คุณให้เขาเนี่ย เขาจะให้กลับคืนคุณทั้งหมด นะครับเพราะแอดเชื่อว่าแพรวพราวแสงทองเป็นผู้หญิงที่มีจิตใต้สำนึกที่ดี คุณเชื่อผมสิ ผมจบจิตวิทยามาเนี่ยคุณเชื่อผมสิ แต่เขาแค่ เหมือนกับว่า ผิดพลาดในเรื่องราวของการใช้ชีวิตเมื่อครั้งก่อน พอผิดพลาดไปเนี่ย คนที่ติดตามเขาก็มีอคติโดยการฟังคนอื่นเล่าต่อๆกันมานะครับส่วนคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆเขาจะมีหัวใจที่เข้มแข็ง หัวใจเขาต้องเข้มแข็งขนาดไหนที่ถึงจะทนศิลปินที่ตัวเองรักเนี่ยถูกด่าถูกว่า แอดดิวเนี่ยเลือกที่จะทำข่าวแพรวๆนะครับ บิ๊กอาจจะมีบ้างเสริมบ้างแต่ขอทำข่าวแพรวๆเถอะเพราะนางเป็นผู้หญิง สงสารนางนะฮะ ตัวแอดดิวเนี่ยไม่ต้องมาสงสารหรอก เพราะตัวแอดเนี่ย ก็สบายใจกับสิ่งที่มีอยู่ทุกวันนี้มีครบทุกอย่างแล้วนะฮะ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน แต่เราสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนที่ไม่ชอบแพรวพราวที่เกลียดเธอเนี่ยหันมารักเธอบ้างอย่างน้อยเสียงของเราอ่ะก็อาจจะให้คนอื่นได้ฟังแล้วได้รู้ว่าเออความจริงมันเป็นอย่างนี้นะชีวิตมนุษย์เรามันก็เป็นอย่างนี้นะมันมีทั้งคนเกลียดคนชอบแล้วก็มีเรื่องที่ผิดพลาดได้เพราะว่าแพรวพราวไม่ใช่ผู้วิเศษแพรวพราวคือมนุษย์คนหนึ่งที่อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรืออาจจะรู้อะไรบางอย่างหรืออาจจะผิดพลาดหรืออาจจะล้มหรืออาจจะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้มันก็คือชีวิตของคนคนหนึ่งในสายอาชีพ การเป็นศิลปินนักแสดงและหมอลำอ่ะพ่วงลิเกมาอีก เธอเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม เธอเหนื่อยนะวันวันหนึ่งเนี่ยเธอเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องดราม่าเนี่ยบางครั้งก็อยากจะให้เธอเนี่ยปิดมือถือไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสพดราม่าแต่มันก็ทำไม่ได้ไงเพราะว่า มือถือเอาไว้ใช้งาน ใช่ไหม เอาไว้ใช้งานเอาไว้ ดูเรื่องราวต่างๆหา inspiration ในมือถือหาแรงบันดาลใจต่างๆเพราะว่าช่วงนี้น้องซัน หอบโปรเจกต์เยอะมากนะครับหอบมาเยอะมากกับความคิดของน้องนะฮะอ่ะก็ตามวัยแล้วก็สิ่งที่แพรวพราวทำได้ก็คือให้กำลังใจหวานใจก็คือน้องซันไปนะตามวัยของเขาอะ แต่แอดยูเชื่อว่าน้องซันเนี่ยต้องเป็นเด็กที่พัฒนาขึ้น อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวพอเป็นเจเพศก็ต้องมีอะไรอีกใช่ไหมครับเรื่องราวมันไม่จบแค่นี้หรอกเราก็ยินดีเราก็ดีใจที่ น้องซันเนี่ยเขาเป็นคน active ตัวเอง แพรวๆก็เหมือนอาหาคนมาช่วยดูแลกิจการ มาช่วยเป็นหูเป็นตา นะครับเพราะอนาคตเธออายุมากกว่าซันไม่ใช่เหรอใช่ไหมล่ะ น้องซันก็อายุมากขึ้นน้องซันอายุเท่าแพรวๆแพรวๆก็ อายุมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะเออหลายคนเรียกเธอว่าเท่าอีเท่าอย่างเงี้ย ไปเรียกแพรวๆเขาอีเท่านะ แล้วคนที่เลี้ยงคุณมาเนี่ย ไม่เฒ่าเหรอ นี่พยายามจะใช้คำพูดที่ ไม่แรงแล้วนะ คือถ้าเป็นแม่พวกคุณน่ะ คุณจะยอมหรือเปล่ามาด่าอีเฒ่าเนี่ย เขายังไม่เฒ่าเลยจะเอาอะไรไปว่าเขานะครับ เขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสวยมีความดูแลตัวเองนะใช้คงใช้ครีมนะครับเออ แล้วก็อะไรอีกอะ ผู้หญิงเขาทำอะไรกันอะ ผู้หญิงอะเขาหวีผมใช่ไหมสระผม เออเนี่ยตรงเนี้ยแอดดิวไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าเขาเนี่ยต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเขาเป็นศิลปินเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองแก่หรอกแต่เขาก็รู้ว่าสังขารคนมันไม่เที่ยง นะถ้ามันแก่มากๆก็โบท็อกแค่นั้นแหละดึงหน้า จบ <laughs> ง่ายๆครับคิดง่ายๆสรุปและการสรุปก็คือแฟนคลับคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดให้กับ คุณวัฒนันหรือแพรวพราวนะรวมถึงน้องซันด้วยเพราะน้องซันก็มาอยู่กับแพรวพราวแล้ว ขอให้แพรวพราวเนี่ย เจอแต่เรื่องดีๆแล้วกัน เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต อะไรที่มันคุกคามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือข้อความที่มันทำให้แพรวพราวรู้สึกเจ็บปวดเนาะอย่างน้อยก็ยังมีน้องซันที่คอยอยู่เคียงข้างและปกป้องผู้หญิงคนนี้ได้แอดดิวเชื่อว่าน้องซันสามารถปกป้องแพรวพราวได้และไม่ต้องไปฟังข่าวลือต่างๆที่มันเป็นอะไรที่โคมลอยเข้ามา ข่าวที่มันยังไม่กรองเข้ามานะครับอาทิเช่น น้องซันเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็เลิกกับแพรวพราวแล้ว นะครับก็เห็นเม้นต์กันมาแต่ละคนคือแรงๆ คบกันไม่ได้นานหรอกหวังผลประโยชน์ครอบครัวแมงดาเกาะแพรวพราวกิน เห็นไหมคุณคิดว่าถ้าเกิดเขามาฟังเนี่ย เขาบั่นทอนไหม เขาเจ็บนะแต่เขาเลือกที่จะ ทำในสิ่งที่เขาต้องทำนั่นก็คือหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำคุณคิดดูแล้วกันหน้าที่ที่ทำมันก็เหนื่อยพอแล้วแต่กลับมาเจอคอมเมนต์หลายคนที่แบบทำร้ายเธอนะฮะ เธออาจจะไม่ป่วยหรือเธอไม่ป่วยเลยเธอมีเสียงหัวเราะเธอยิ้มแย้มได้ปกติทุกอย่างเพราะเธอมีความสุขกับครอบครัว เธอไม่แคร์ที่จะถูกคนอื่นด่าแล้วเอาไปแขวนแล้วก็ไปว่าตามเพจดังต่างๆที่เกลียดเธอนะครับเธอไม่แคร์เธอไม่สนคนอื่นก็เลยมองว่าผู้หญิงคนนี้มั่น ผู้หญิงคนนี้คบไม่ได้เพราะว่าไม่เคยรับฟังใครเลย คุณลองคิดดีๆสิ ทำไมเขาต้องมั่นทำไมเขาต้องเดินหน้า เพราะมันไม่มีประโยชน์กับการที่เขาจะมานั่งฟังคุณด่าเขาทั้งๆที่ กูอยู่ของกูมานานอ่ะ กูก็เป็นแพรวพราวแสงทองอ่ะแล้วมึงคือใครอยู่ดีๆมึงมาตัดสินชีวิตกู เขาจะฟังไหมอ่ะ เขาควรจะไปทำอะไรที่มันเป็นสาระ ที่มันดีกับครอบครัวเขาไม่ดีกว่าหรอเนี่ยคือความมั่นของแพรวพราวและเป็นความมั่นใจที่ถูกต้อง เพราะคุณจะไปหงอกับไอ้พวกอวตารไม่ได้ คุณต้องจัดให้เข็ดคุณต้องเด็ดมันให้หลุดออกไป ไอ้พวกเนี้ยมันพวกแบบนะต่ำตมอ่ะใช้คำนี้เลย พวกนี้มันต่ำตม และอย่าไปด่ากลับนะครับให้มันด่ากลับมา แล้วก็ค่อยไปแจ้งความนะครับ เอาให้แบบ เด็ดทีละคนทีละคนไปเลยนะเอาให้แบบว่าจมไปเลยนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ทำไมทุกคนทำร้ายแพรวพราวไม่ได้ทำไมมันไม่เห็นล่มจมเลยทำไม อีแพรวพราวมันไม่เห็นแบบเอ่อดิ้นตามกูเลยเพราะอะไรมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเพราะมันมี อ่าน้องซันดูแลอยู่ข้างๆหรือเปล่ามันมีเด็กน้อยคือหาคำสารพัดมาว่าเธอ นะครับ ถึงบอกไงว่าแฟนคลับที่ดีต้องส่งเสริมและปกป้องนะอย่าเจ้ากี้เจ้าการนะครับแล้วก็อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งสำคัญมากๆเลยคืออย่าทำตัวเป็นคนขี้อิจฉาเป็นแฟนคลับที่ดีอย่าเป็นคนขี้อิจฉาอิจฉาคนนั้นอิจฉาคนนี้ทำไมได้เจอได้ทานข้าวกับศิลปินทำไมคนนี้ได้ไปแล้วทำไมฉันไม่ได้ไปถ้าคิดแบบนี้แรงริษยานะครับความขี้อิจฉาเนี่ยมันจะ คอยพอกพูนทำให้เป็นแฟนคลับที่ไม่น่ารักหลายคนอาจจะเริ่มกลัวและไม่กล้าคบนะครับ แล้วก็อย่าทำตัวเป็นองครักษ์พิทักษ์ศิลปินอันนี้เจอบ่อย สังเกตไหมอันนี้เจอบ่อยคือเป็นแฟนคลับที่ดีอย่าทำตัวเป็นองครักษ์พิทักษ์ศิลปินเนี่ยโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอคอยทำตัวเป็นบอดี้การ์ดคอยกันคนนั่นคนนี้คนนู้นไม่ให้เข้าใกล้โดยไปคิดแทนศิลปินว่าเขาจะเหนื่อยเขาจะรำคาญเพราะฉะนั้นเนี่ยคือฉันจะต้องกันกันกันคนอื่นกันให้หมดนะฮะอยากให้เขาไม่เหนื่อยอยากให้เขาสบายการกระทำเช่นนี้อาจจะทำให้แฟนคลับคนอื่นมองมาในภาพลบและขยาดที่จะเข้าใกล้แล้วก็เดินใกล้นะครับ ห้ามใส่ร้ายเลยห้ามนินทาเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีแฟนคลับชั้นดีซึ่งแอดก็ยังไม่รู้เนาะว่า ยังมีอยู่หรือเปล่ากับการที่ศิลปินนักร้องอย่างแพรวพราวแสงทอง อ่าให้เบอร์แฟนคลับไปอันนี้ไม่รู้นะแต่สมัยเนี้ย ก็มีเหมือนกันเพราะว่าดาราศิลปินสมัยนี้ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับคือประมาณว่าเขาจะค่อนข้างที่จะเข้าถึงแฟนคลับได้ง่ายกว่านั่นหมายความว่าอาจจะได้เบอร์กันไปอาจจะได้ไลน์กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็อย่าไปก่อกวนศิลปินถ้าได้ไปเนาะอย่าโทรไปกวนศิลปินถึงแม้คุณจะมีเบอร์ส่วนตัวนะครับเป็นแฟนคลับที่ดีอย่าคิดที่จะโทรหาเขาโดยไม่จำเป็นบางคนอาจได้เบอร์มาและอาจ จะอยากทำตัวเป็นแฟนคลับที่ดีโทรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับให้กำลังใจศิลปินอยากให้เขารู้ว่ามี คนคอยห่วง ให้กำลังใจบางคนอาจจะรู้จักกาลเทศะแต่บางคนอาจจะไม่มีเลยกลายเป็นว่าฉันได้เบอร์มาเนี่ยฉันต้องโทรหาทุกเวลาที่ฉันอยากคุยมันจะกลายเป็นความน่ารำคาญที่ก่อขึ้นนะครับที่ก่อขึ้นแก่คนอื่นด้วยนะ เออมันก็มีเยอะนะสำหรับการเป็นแฟนคลับเนี่ย นักเลงอันธพาลการตีกันก็เหมือนกันให้เกียรติเวลาเขาขึ้นร้องเพลง อ่ะหนึ่งข้อละ ท่านผู้ชมลองคิดตามซิว่ามีอะไรบ้างอย่างการไปแสดงโชว์บนเวทีเนี่ย ทุกคนต้องรวบรวมความกล้านะครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างเวทีเนี่ย มีใครที่นิสัยไม่ดีนะครับมีใครที่ไม่ดี ก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าคือใครแต่ถ้าเกิดเขวี้ยงของขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันตรายเหมือนเป็นการขู่อะนะ เออไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะครับจงน้อมรับในข้อตำหนิคนอื่นด้วย นะเป็นแฟนคลับที่ดีจงน้อมรับในข้อตำหนิของแฟนคลับกลุ่มอื่นที่เขาเนี่ยมาตำหนิอย่าไปโกรธ อย่าไปด่าอย่าไปตอบโต้ รับฟังด้วยความรู้สึกที่วางเฉยเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็รักศิลปินให้มากๆแฟนคลับคือแรงผลักดันจำไว้นะให้แพรวๆกับน้องซันเนี่ยเจอแต่เรื่องดีๆอะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ delete มันทิ้งไปแล้วก็สู้ต่อไปเพื่อลูกของเราเพื่อโปรเจกต์ที่ดีในอนาคตและองค์กรของเราแอดดิวเชื่อว่าอีกไม่นานครับ เราจะได้เห็น เสี่ยซันวงศธรนะฮะแล้วก็ซ้อแพรวพราวแสงทองนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ